ประกาศ
ก็วันนี้คุณแม่มาเป็นครอบครัวของรัสการแล้ว
อ่า
คิวคิวคิวเซรั่มแล้วค่ะค่ะ
รับมงใหม่ เออค่ะ รู้สึกยังไงบ้างคะที่เขาแบบว่า
เป็นไงบ้างคะ
เลือกคุณแม่มา
ก็ คือจริงๆชอบน้องแอมนะ น้องแอมอ่ะเขาเป็นผู้หญิงที่สู้มาก คือไปเจอกันโดยบังเอิญที่รายการผู้หญิงทำมาหากินค่ะ แล้วน้องเป็นคนที่แบบโอ้โหสู้แล้วมานะ คือนางเป็นบอสแล้วนะ แต่นางไม่เคยแบบหยุดไลฟ์ขายของทำงานแบบเราเห็นการพูดคุยทุกอย่าง แล้วเรารู้สึกว่าเขาคือ คือผู้หญิงทำมาหากินตัวจริง แล้วก็คือแรงบันดาลใจกับให้กับผู้หญิงหลายๆคนนะ ที่แบบว่าเฮ้ยจริง ๆเขารวยมากเลยนะ แต่เขาก็ไม่ได้แบบทำตัวเป็นบอสเลย เขาก็ยังแบบวิ่งขายของทำทุกอย่างเพื่อเพื่อให้สินค้าของตัวเองได้ได้ขายดีได้ออกดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แม่แม่สุมั่นใจตรงไหนยังไงถึงได้ตัดสินใจรับพรีเซนเตอร์
ก็คือต้องคือต้องบอกว่าสินค้าทุกตัวที่เวลาลูกค้าไป talk ในรายการ เขาจะมีฝากพิธีกร นั่นแหละค่ะ จุดเริ่มต้นก็คือเราได้ลองใช้ของเขา ต้องบอกว่าผู้หญิงวัย กำลังพุกำลังพุ
เห็นแล้วแม่เห็นแล้ว
แล้วต่อเลยไหม
คือต้องบอกว่าผู้หญิงวัยอย่างแม่ คือวัยห้าสิบอัพ
ค่ะ
หน้าเนี่ยมันเหมือนกับว่า มันมีทั้งฝ้าทั้งทั้งกระ กระแก่นะ <laughs> ต้องบอกว่ากระกระแก่
เออ
ซึ่งเราใช้แล้วเรารู้สึกว่า เออมันเขาเขาช่วยเราจริง
มันดีคือ
ๆ เราก็รู้สึกเฮ้ยอะไรเรา
มันมั่นใจขึ้นเนาะ
เรามอง เรามองข้ามไปได้ยังไงอะไรเงี้ย ซึ่งเอาจริง ๆ นะ พอพอเราเอาของฝากมาใช้ที่บ้านอ่ะ กลายเป็นว่าเด็กๆที่ที่ทำอาหารทำทำสินค้าของของของแม่อยู่ที่บ้านนะคะเขาบอกอ้าวลูกพี่ใช้ด้วยเหรอพวกหนูก็ใช้เขาสั่งมาใช้ก่อนเราอีก
โอ
ก็คือเขาสั่งมาใช้ก่อนเราอีกคิวเซรั่มน่ะ
้ ค่ะอืม
นั่นแหละก็เลยมีโอกาสได้ได้เจอน้องแอมบ่อยๆ ก็จนแบบว่าสุดท้ายก็ก็เหมือนกับว่านุ่นเขาเป็นพรีเซนเตอร์ที่เหมือนกับ
อยู่แล้ว
กับอีกวัยหนึ่งสำหรับที่แบบผู้หญิงวัยสาวสะพรั่งใช่ไหมแต่สำหรับวัย
ค่ะ
a little bit older แบบคุณแม่
อ่า
มันเออมันมันมันช่วยมากๆเลย มันตอบโจทย์มากๆเลย
ค่ะ แล้วหน้าสดแม่ก็มั่นใจถ้าแบบว่าไปไหน
โอ้แม่ที่ที่แบบสายสดอยู่แล้วอะสาย
เออ
ไหนไหนแม่ลองปลดปลดหน้ากากปลดหน้ากากโชว์
เลิก
แป๊บหนึ่ง
นิดนึง
เออ
แป๊บหนึ่ง
เออ
เปิดโชว์นิดนึง
เออ
แป๊บเดียวค่ะ
แม่ สามวิพอ
ได้ไหม
คือต้องบอกว่า
แม่แม่ดึงลงก็ได้ค่ะ
ลงดึงลงก็ได้นะแม่นะ
เอาไม่ได้ไม่ได้เออ
ไม่ไม่มันเกี่ยวมันเกี่ยวตุ้มหูอยู่
โอ้สา
เพื่อความตึง
นิด นิดนึงนิดนึงนิดนึง
อ่า
อาใส่อย่างเดิมใส่อย่างเดิมเลยแม่
เอาแป๊บนึงอ่ะถ่ายรูปก่อนนะ
อ่า
อันนั้นทะโล
อ่าถ่ายรูปก่อน
อาถ่าย
อ่
ก็ได้
รูปก่อน
า
อ่าแม่กล้องนี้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 
แต่ตึงจริงจึ้งจริงเออ
ยังยัง
ไม่หรอกก็ผิวคือ วัยห้าสิบสี่ปีผิวเราขนาดนี้เราถือว่าพอใจแล้ว
เออ
นะคะทั้งที่คุณแม่นี่ก็แบบว่าโอ๊ยตากแดดตากลมนะ
อืม
แบบเป็นคนที่ลุยมากอะไรเงี้ยแต่ก็ happy
อ่ะวันนี้ก็วันนี้ก็ได้มาร่วมงาน
ใช่มาเป็นครอบครัวของรัชการแล้ว
ค่ะตื่นเต้นไหมครับวันนี้งานอลังการยิ่งใหญ่เลยนะแม่เนาะโอ้โห
รัชการ โอ้โหตื่นเต้นนะ ตื่นเต้นตั้งแต่เข้ามาไกล <laughs> ไกลแล้วก็มีรถไฟขบวนรถไฟขวางทางแล้วเราก็ต้องเลี้ยวซ้ายออกไปอ้อมปอมอีก <laughs> แล้วกลับมาก็หลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
จ้ะ
แป๊บนึงนะคุณแม่ทราย เจ็บ
ห่วงใหญ่
โลดนะ
จะโอ้ยใหญ่กว่านี้แม่ก็เจอมาแล้วลูก
แม่ก็ชงเข้าอีก
ไม่ได้เลย หมายถึงเจ้าหูต่างหูต่างหู
แม่ชงขนาดเนี้ย
อ่า
ฮะ
แล้วยังไงคะครีมอันนี้คือแบบคุณแม่ทาให้สามีด้วยหรือเปล่าคะหรือยังไง
ทาด้วยกันหมดเลย
อ่า
อ่าใช้ได้
ยิ่งยิ่งผิวคือผู้หญิงก็ใช้ได้ผู้ชายก็ใช้ได้ยิ่งยิ่งผิวฝรั่งนะ
โอ้โหเหมาะ
นะเขาแบบเขาจะแก่เร็วเป็นกระอะไรอย่างเงี้ย
กูอยากเป็นครอบครัวแล้ว
อะไรอะทำไม พวกเรานี่นะ
เออ จากพี่หนุ่มฝากสถานการณ์กันสำหรับเซรั่มตัวนี้ครับ
ก็ จากจากวันนี้ไปนะคะ พี่สุก็จะเป็นครอบครัวของรัชการเป็นครอบครัวของคิวเซรั่มแล้วอย่างเป็นทางการนะคะก็อยาก อยากให้ อยากฝากทุกๆคนเนี่ยนะคะจริงๆแล้วเนี่ย อยากให้เชื่อมั่นเนาะ
อืม
อยากให้เชื่อมั่นอย่างตัวน้องนุ่นเองเขาก็เป็นเบอร์ต้นๆของของบ้านนี้เมืองนี้เขาเลือกที่จะเป็นพรีเซนเตอร์
อืม
เขาก็ต้องลองแล้วแล้วก็ผ่านแล้วด้วย ส่วนตัวพี่สุเองก็หากินมาจนจนถึงวันนี้แล้ว เอาจริงๆก็ต้องลองแหละนะคะเราถึงจะมาพูดได้อย่างเต็มปากนะคะ
อืม
ก็อยากจะฝากคิวเซรั่มแล้วก็จากวันนี้ไปก็อาจจะเห็นบทบาทของแม่เองของพี่สุเองของป้าเองยายเอง <laughs> อยู่กับคิวเซรั่มมากขึ้นนะคะก็ฝากทุกๆคนด้วยกันแล้วกันนะคะขอบคุณน้องๆลูกๆหลานๆทุกคนนะคะที่ที่มาทำข่าวให้กับครอบครัวรัชการในวันนี้นะคะ
อ่ะคุณแม่หนูขอไปในเรื่องข่าวข่าวอะไรอย่างนี้หน่อยนะคะขออนุญาตคือมันช่วงนี้มันจะมีข่าวเรื่องจับเว็บนู่นเรื่องนี้เกี่ยวกับรถเรื่องเรื่องลอตเตอรี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะในฐานะที่
ได้ค่ะ อืมจ้ะจ้ะ
ลอตเตอรี่ออนไลน์สลากอะไรอย่างเงี้ยแม่
คุณแม่เองก็ เออเป็นพรีเซนเตอร์อยู่ในเว็บนึงอะไรเงี้ยกังวลอะไรยังไงบ้างไหมคะ
อ๋อในส่วนของแม่แม่ไม่กังวลค่ะเพราะว่าตั้งแต่ตอนที่แม่จะรับเป็นพรีเซนเตอร์ของของเว็บไซต์ลอตเตอรี่ออนไลน์
ค่ะ
แม่พูดชื่อได้ไหม
ได้ค่ะ
ได้ครับ
เออของของหงทองลอตเตอรี่ออนไลน์นะคะ คือแม่แม่คุยตั้งแต่แรกแล้วว่า
ครับ
เทาไม่เอา dark ไม่เอานะคะขอทุกอย่างตรงไปตรงมาแล้วก็ขอให้ขายในราคาที่กฎหมายกำหนด
เออ ค่ะ
นะคะเพราะว่าชื่อเสียงของเรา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 สร้างของเรามามา จากวันนั้นถึงวันนี้สี่สิบปีแล้วนะแล้วมัน เราก็ยังอยู่ได้เพราะฉะนั้นเราจะโอเคค่าพรีเซนเตอร์มันมีแหละไม่ได้มากหรอกแต่ว่าเรามีความรู้สึกว่ามันเป็นสายงานที่เราชอบ มันเป็นมันเป็นอะไรที่ใช่
เรื่องที่เราชอบเออ
ลอตเตอรี่เออการเสี่ยงโชคเราชอบมากเราก็
ค่ะ
happy ที่จะทำแต่ในขณะเดียวกัน happy แค่ไหนต้องถูกต้องตามกฎหมายด้วยทุกอย่างถูกต้องหมดนะคะ เขามีสลากใบจริงแล้วเขาก็ขายในราคาแปดสิบบาทด้วย
เออ
แต่ส่วนที่เกินแปดสิบบาทคือเป็นเขาแยกนะเป็นค่าบริการ
อืม
ต้องแยกให้ชัดเจนคือลอตเตอรี่น่ะแปดสิบบาทแน่นอน
อืม
ส่วนที่เกินไปอีกสิบกว่าบาทมันมีค่าบริการธรรมดาแหละก็เปิดเว็บมาก็มีระบบ system ทุกอย่างมีพนักงานอะไรต้องค่าใช้จ่ายโน่นนี่นั่นเหมือนเรานะทำธุรกิจเราจะไม่ได้กำไรเลยมันก็เป็นไปไม่ได้เราเข้าใจทุกอย่างแหละแต่ว่ามันเขาเขาชัดเจนค่ะเขาชัดเจน
จ้ะ ค่ะ ตอนนี้มีกระแสข่าวเกิดขึ้นได้มีการโทรคุยกับทางเว็บไหมครับว่าเรามี
เออผลกระทบไหมหรืออะไรมันมามาถึงตัว
ต้องเออผลกระทบไหมอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อกระกระทบยอดขายนะกระทบ
เราไหม
อ๋อ
ยอดขายเพราะว่าคนที่เขาเขาไม่รู้เนี่ยเขาก็ยังรู้สึกระแวงว่าจะมีปัญหาไหมซื้อไปแล้วจะได้ไหมนู่นนี่นั่นคือจริงๆต้องบอกว่าตรงเนี้ยตัวพี่เองอ่ะตัวพี่เอง ซื้อลอตเตอรี่จากหงทองก็จริงนะเราเป็นนักพรีเซนเตอร์แต่เราเราซื้อเราซื้อเราไม่ได้ได้ฟรีนะ
ค่ะ เออ
เราก็ต้องซื้อของในราคาซึ่งทุกคนซื้อเหมือนกันแปดสิบบาทค่าบริการปกตินะคะแล้วก็ ถ้าเราอยากได้ใบจริงเราบอกเฮ้ย ตอนใหม่ๆอ่ะ
อืม
เราไม่ค่อยไว้ใจเท่าไหร่ก็เอาจริงๆนะ
เออ
ก็ลองดูซิว่าเขาทำยังไงอะไรเงี้ย ก็ก็เอาบอกส่งใบจริงมาให้เราที่บ้านก็ก็ส่งมาจริงๆค่ะ
ค่ะ
ที่เราซื้อทั้งหมดอ่ะก็ส่งมาให้เราเพราะฉะนั้นแต่ตรงเนี้ยต้องบอกเลยว่าเขาก็มีค่าส่งนะ
ค่ะ
เราก็ต้องจ่ายค่าส่งเอง
ก็คือมีค่าดำเนินการ
ใช่ใช่
แต่
เรียกว่ากระทบแค่ยอดขายแต่ว่าไม่ได้กระทบกับชื่อเสียงอะไร
อืม ใช่
ของตัว
ของ
ภาพ
โดยตรง
แม่
ลักษณ์ภาพลักษณ์ที่แม่แบบไอ้นี่ไว้
พี่
อ๋อไม่ไม่จ้ะ
อืม
ในส่วนของแม่ก็คือ เขามีทั้ง paper มีทั้งทุกอย่างให้ให้ให้คนได้เห็นอยู่แล้วว่าทุกอย่างถูกต้อง
อย่างพอย้อนกลับไปตอนที่แม่รับพรีเซนเตอร์แม่ตรวจสอบยังไงว่ามันเป็นไหมเทาขาวสะอาดไหมสีเทาไหมสีดำเรามีความมั่นใจตรงนั้นยังไงบ้าง
แต่สำหรับ เออ
เขาก็เอาเอกสารมาให้เราดูนะคะว่ามันขออนุญาตถูกต้องตามกฎหมาย
ค่ะ อืม
นะคะแล้วก็ไอ้เรื่องที่เอาจริงๆนะเราเราไม่ได้รู้ถึงลึกขนาดว่ามันมีการไปซื้อสลากจากโน่นจากนี่อะไรซับซ้อนขนาดนั้นแม่ก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นไอ้เราก็คนเล่นหวยปกติธรรมดา
เป็นลอตเตอรี่ครับ
เอาเออ ใช่เออลอตเตอรี่เออถึง
เสี่ยงโชคเสี่ยงโชคเสี่ยงโชคแม่
ใช่ไหมฮะทีนี้ เออ เราก็ไม่ได้รู้ลึกว่าการทำธุรกิจอย่างนี้มันจะต้องมีอะไรเงื่อนงำขนาดนั้นหรอกแค่ว่าเราขอสิ่งที่เราขอคือ
จ้ะ
อย่าขายเกินแปดสิบ
ค่ะ
ค่าบริการคุณจะคิดเท่าไหร่คุณต้องทำให้ชัดเจน
อืม
ให้ให้ให้แฟนเพลงของเราที่ที่ตามเรามาเนี่ยให้เขารู้สึกว่าเขาไม่ถูกเอาเปรียบนะ
อืม
ต้องต้องสร้างความชัดเจนให้กับเขาอะไรเงี้ยแม่ก็คุยตรงๆแค่นี้แหละเท่าที่เท่าที่แม่สามารถคุยได้
แต่ก็มีแต่ก็มีทีมช่วยดูอะไรอย่างเงี้ยด้วยไหมครับแม่
ไม่ค่ะแม่ก็อยู่กับพี่โจนี่แหละก็อยู่ก็อยู่กันแค่นี้ทำกันแค่นี้ในระหว่างนั้นเราก็เราก็ทำงานกันอย่างเปิดอกกันแหละ
ค่ะ
มีอะไรที่มันรู้สึกไม่ เออตรงนี้มันรู้สึกที่ว่ามันไม่ค่อยเหมาะนะก็แนะนำกันน่ะด้วยความที่แบบประสบการณ์อะไรอย่าง
มีคน มาถามหรือว่าเข้าใจผิดเยอะไหมคะกับข่าวจากเว็บนั้นแล้วมาเข้าใจว่าเป็นเว็บแม่อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไม่มีนะ
ไม่มีเลย
เออ
ไม่มีเลยจ้ะไม่มีเลย
ตอนตอนเป็นข่าวพี่สุตกใจไหมฮะตอนที่แบบทางทางเว็บไซต์เอง
ไม่ค่ะไม่ตกใจไม่ตกใจ
อ่ะพี่สุจะกลัวโดนการตรวจสอบไหม
เอ่อ ถ้าตรวจสอบเราก็มั่นใจนะแม่ก็มั่นใจนะ เพราะว่าตรงตรงนี้เขา คนเอาเอาจริงๆนะเบื้องหลังก็เป็นกลุ่มอสังหาริมทรัพย์ด้วยซ้ำ ที่เขาเป็นเขาเป็นคนคนทำตรงนี้จ้ะ ซึ่ง ซึ่งเขาเขารวยมากอยู่แล้วแล้วก็เขาเหมือนแบบ เขาเขาคิดว่าเขาจะทำธุรกิจอีกอีกอย่างหนึ่งที่
อืม
ที่ให้มันถูกต้องอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าถ้าถามในแง่ของ
แสดงว่า ก็มั่นใจ กับกับบริษัท
ใช่ใช่คือคือเรามั่นใจนะเพราะตั้งแต่ตอนที่คุยกับเขาก็ก็เรารู้ที่มาของเขาเขาไม่ได้มาจาก จาก อะไรกระเรียกกระลาดอ่ะเอาเอาอย่างนี้ดีกว่า
อ่ะไม่งั้นถามแม่ระหว่างที่แม่ไปซื้อหวยออนไลน์กับหวยที่ตามแผงแม่ว่าเลขหาเลขง่ายกว่าไหมอันไหนหาเลขง่ายกว่ากัน
เอาตามใจแม่นะแม่ก็ว่าออนไลน์ตัว
หาเลขง่ายกว่า
ใช่มันจิ้มไปพุ่งกับปุ๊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 บมีไม่มีมันรันมาให้เลย
เลิศเลิศ
เออแล้วก็เออรันไม่เลยกดจะจะเอาแบบหกตัวถ้าฝันได้หกตัวก็กดหกตัว
อ่า
เออก็กดเลยมันไม่มีมันก็จะร้องไห้อะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้า
แม่เคยฝันหกตัวตรงไหมครับ
ก็งวดที่แล้ว ก็งวดที่แล้วนี่แหละ
ยังไงคะแม่
หกหกตัวตรงแต่ไม่ถูกสักตัว
เออความฝันอันสูงสุดคืออะไรคะ
สำหรับคนชอบเสี่ยงดวง
ค่ะ
เสี่ยงโชค
เอาจริงๆนะคนคนที่ชอบเสี่ยงโชคทุกคนนะก็หวังแหละที่จะถูกรางวัลที่หนึ่ง
เออ เออ จ้า
ถามว่าเราหวังไหมเราก็หวัง
ค่ะ
แต่ว่ามันจะถูกมากถูกน้อยอะไรเงี้ยก็นิดนึงมันก็กระชุ่มกระชวย
ค่ะ เออ จ้า
ทั้งๆที่ถูกแล้วก็ไม่ได้คุ้มทุนแต่ว่าก็มีความสุข
อ่ะงวด
แม่ถูกมากที่สุดเท่าไหร่คะ
ก็มีงวดที่ถูก หกห้าหกเลขท้ายสามตัวนั่นแหละที่ว่าถูก
เออจำแม่นเลยนะแม่
เออ
เออที่ว่าที่ว่าท้าท้ารูปปั้นไอ้ไข่อะล่ะตอนนั้นน่ะ
ค่ะ
อ่า
แบบถ้า ถ้า แน่จริงก็ให้แม่ถูกสิอะไรเงี้ย
เออ
แล้วก็ขับรถไปแล้วก็เอารูปปั้นไปที่รถเนี่ยแล้วก็เอ๊ะจะซื้อเลขอะไรดีก็เลยไปเห็นทะเบียนรถตัวเองมันห้าหกห้าก็เลยซื้อดันได้ ได้อ่า ทั้งหมดได้ตอนนั้นที่ได้หกแสนกว่านะคะ
โอ
เลขเล้ขท้ายสามตัวนะ
แสดงว่าแสดงว่าความฝันสูงสุดเราคือรางวัลที่หนึ่ง
ความใฝ่ฝันของทุกคนที่ที่เสี่ยง
เออ
ไม่ใช่แม่คนเดียว
อ่ะงวดงวดหน้าฝันยังคะ
แต่เอาจริงแต่เอาจริงๆนะถ้าคนตามแม่มาซื้อในในเว็บไซต์ที่แม่เป็นพรีเซนเตอร์แม่อยากให้เขาถูกนะ
อ๋อ
แม่เอาสองตัวสามตัวรางวัลข้างเคียงอะไรก็ได้แม่โอเคแต่รางวัลที่หนึ่งพี่แม่อยากให้ลูกลูกค้าถูกเพราะว่ามันเหมือนแบบเนาะเราเข้าใจอะ
ส่วนใหญ่เวลาแม่แบบมีเลขจากความฝันหรือเลขจากอะไรเงี้ยแม่จะบอกให้ใน
ทุกคน ในโซเชี
ไม่
โซเชียล
ยลไหมคะ
ไม่ไม่แม่ไม่ค่อยบอกแม่กลัว
ใช่ไหมคะ
กลัวอะไรแม่กลัวอะไรแม่
กลัวทัวร์เหรอแม่
กลัวทัวร์อะไรแม่
ไม่ใช่กลัว
แสดงว่าแสดงว่าเลขที่แม่บอก
กลัวเคลื่อน
แม่
โอ้
เลขที่แม่บอกไม่ได้
ไม่ใช่กลัวเคลื่อนนะเราเราเนี่ยอยากให้ให้อยากให้แม่นมาก
เออ
เราอยากให้ทุกคนถูกตามเราแบบเลขที่เราพูดหลุดปากไปหรือเราโพสต์โน่นนี่นั่นน่ะอยากให้ทุกคนถูกตามเรามากๆเลย
เออแต่ถ้า
อืม
แต่มันบางทีมันไม่ถูกอ่ะ
อ๋อ
เพราะไม่ถูกเราสงสารเขากลัวเดี๋ยวเขาจะมาทุ่มเทกับเราอะไรอย่างเงี้ย
แต่พอช่วงนี้เขาเห็นว่าแม่เป็นแบบคนเก่งเลขเก่งๆมีแฟนคลับ inbox มาขอเลขเยอะไหมคะ
มีบางคนแบบโอ้ยขอเถอะนะแม่ยายเป็นหนี้เป็นสินขอสักสามตัวตรงๆอะไร
กลับไหว้กลับไหว้ไปเลย
ใช่ประมาณแบบไหว้ขอพรเลยอะไรอย่างเงี้ยเราก็อุ้ยตายแล้วเขาเขาเชื่อเราขนาดนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ย
กลับบ้านไปแล้ว
เจ้าแม่สุนารี
เป็นสำนักสุนารี
อืมเดี๋ยวจะเปิด
เปิดสำนัก
มีถึงมีถึงขั้นมาบนบานศาลกล่าวไหมว่าถ้าแบบว่าอุ้ยถ้าถูกนะหนูจะแบบถวายนั่นถวายนี่อย่างเงี้ยแม่
เออ
เขาก็มีก็มีแบบว่าเดี๋ยวถ้าหนูถูกถ้าหนูถูกหนูจะจ้างแม่มาร้องเพลงนู่นนี่นั่น
โอ้
อะไรก็มี
มีไหมคะแม่คนที่ถูกเลขจากแม่
มีแต่อาจจะยังไม่เยอะแล้วมั้งเขาก็เลยแบบอาจจะยังจ้างไม่ได้
เออ
อย่างอย่างแม่พี่สุนารีเล่นหวยเล่นยังไงให้มันมีสติอะครับเหมือนบางคนเขาเล่นแบบว่าซื้อซื้อ
อะไรเงี้ย
ทุ่มเทแบบว่า
ซื้อเกินที่ถูกอีก
เล่นยังไงให้มีสติเหรอ บางทีเราก็ไม่มีสติ
ไม่มีคำแนะนำเลยทีเดียว
เอาจริงๆนะเอาอย่างงี้เรามีสตังค์อยู่สมมติเรามีตังค์พันหนึ่งก็เล่นไปสักร้อยสองร้อยพอ นะคะก็แบ่งส่วนเอานะคะ เออยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ถูกไหมถ้าสองร้อยก็ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ถูกไหม
เออ
เออประมาณนั้น
แต่บางคนเขาจะเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะ
บางคนเล่น ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์อีก
เออ
ติดเขาอีกอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่นะ
เออ
เล่นก็ได้แต่ว่าแค่อย่าให้ตัวเองเดือดร้อน
จริงๆเวลาเราได้เลขมาแล้วเราถูกเรา ไปแก้บนไหมครับ
กระเทยหมดเลย
เรามีไปแก้บนไหมครับหรือว่าไม่มีการบนไหมถ้าได้เลขมาเรา
อะไรนะ
มีแม่มีไปแก้
ต้องไปพอถูกเราต้องไปแก้บนไหม
ไปทำบุญอะไรอย่างงี้ไหมคะ
ไปบนไหมแม่แม่
ไม่ไม่แม่ไม่แม่ไม่บ่นนะแต่แม่น่ะเหมือนกับว่าคือแม่เป็นคนทำบุญอยู่แล้วถูกแต่ว่าพอถูกเนี่ยก็จะทำเยอะเพิ่มขึ้น
อ่า
ปกติก็ทำแต่พอถูกปุ๊บก็ไปบริจาคอาหารนู่นไปนู่นนี่เพราะแม่แม่ทำบุญกับพวกน้องหมาน้องแมวพวกสัตว์เลี้ยงอะไรพวกเนี้ยทุกเดือนทำอยู่ตลอดโอ้โนโนโนทำอยู่ตลอดอยู่แล้ว
แต่ละเดือนก็จะมีการขิงกันด้วยนะแม่แต่ละงวดกับแก๊งเราอย่างพี่ฮายอย่างเงี้ย
แข่งกันไหมแม่แข่งกันไหม
ก็อย่างอย่างไอ้ฮายเอง
ตอนนั้นเขาเอาแผงมาแล้วนะ
ถามว่าเอ๊ะงวดนี้ชอบเลขอะไรวะ
เออ
เราบอกเลขสมมติว่าเฮ้ยเจ๊ชอบสามว่ะอืมเนี่ยเออหนูว่าห้ามาหนูว่าแปดมาอะไรเงี้ยมันก็จะมีอย่างเงี้ยบอกเออก็ชอบใครชอบมันนะมันเป็นเซนส์ความรู้สึกใครรู้สึกมันน่ะ
เออ
เป็นอย่างนั้นน่ะ
สถิติแม่ถูกแบบติดต่อกันกี่งวดนะคะ
โอ้ยแม่เป็นสิบสิบงวดนะแม่เคย ตอนที่พ่อเสียใหม่ๆอ่ะ
งวนงวนนะ
ตอนที่พ่อเสียใหม่ๆบอกเลยว่าปีหนึ่งมียี่สิบสี่งวดแม่ถูกประมาณยี่สิบงวดนะ
อืม
โอ้โห
จริงๆพ่อมาให้จริงๆพ่อมาให้จริงๆจ้ะ
งวนหน้าแม่ฝันยัง
แล้วอย่างงวดหนึ่งแล้วอย่างงวดหนึ่งซื้อสูงสุดเท่าไหร่ที่เคยซื้อครับ
เออแม่เคย แม่เคยเทหน้าตักหมดเท่าไหร่
เออ ประมาณหกหมื่น
โอ
โอ้
โอ้ยัง้ไม่ถึงแสนเนาะ
ได้คืนไหมได้คืนไหมครับ
ได้กำไรไหมแม่
ก็แล้วแต่นะแต่ว่าถัวเฉลี่ยณวันนี้นะ
อืม
ก็ยังกำไรอยู่
ได้ เออ
เพราะว่าจะจดไว้จะจดไว้
อ่ะแม่สุดท้ายแล้วสุดท้ายในการเล่นหวยของเราความสุขมันอยู่ตรงไหนครับ
ความสุขมันได้ลุ้น
หัวใจมันจะวายเอานะครับ
มันได้ มันได้ลุ้นได้ลุ้นแล้วก็ไม่รู้ มัน มันเอาจริงๆนะ มันมีความสุขเพราะว่ามันก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่ที่ เอาง่ายๆเผื่อว่าจะมีโชคเราก็อยากมีโชคใหญ่ด้วยกันทุกคนนั่นแหละ
ค่ะ
ทุกคนเกิดมาแต่ว่าแม่ก็เชื่อนะว่าการถูกหวยมันไม่ใช่มันไม่ใช่เรื่องปกติที่คนทั่วไปจะได้จะถูกมันเหมือนเป็นต้องทำมา
อ่า
มันเป็นบุญที่เขาต้องทำต้องสร้างของเขามาเห็นไหมคนที่ถูกรางวัลที่หนึ่งก็คือเหมือนชาติปางก่อนเขาเขาทำของเขาไว้เขาฝากของเขาไว้ถึงเวลา
ได้บุอ่า
เขาก็ต้องมาเบิกใช้เออเทวดาก็ให้เขาอะไรอย่างเงี้ยก็เราก็เชื่อแบบนั้นน่ะ
ถ้าสองตัวจะบอกหน่อยไหมครับงวดนี้เป็น
ไกลไกลไกล
วันหน้าวัน
แนวทาง
ไกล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 
หน้า
อะไรอย่างเงี้ยแม่
ไว้นิดนิด
แก้มหลุดปาก
หัวหรือปลายหรือหาง
เลขพ่อก็ได้บอกเลขพ่อก็ได้
บ้านเลขที่น้องแอมอะไรอ่ะ
หน้าที่อะไร
บ้านเลขที่เขาอะไรอ่ะ
บ้านเลขที่อะไร
เดี๋ยวไปหา
สรุปมีบ้านสามหลัง
แค่เนี้ย
<laughs> อ่ะแม่
ก็ แปลงไปสามหาง
พลอยขอ อ่าหนูขอถามนิดนึงเห็นว่าไปสร้างฝายสร้างคืออะไรที่อุทัยใช่ไหมแม่เป็นเออ
อ๋อเป็นเป็นเป็นบ่อเก็บน้ำก็คือขุดเจาะน้ำบาดาลแล้วก็ตั้งโซลาร์เซลล์
เออ ค่ะ ค่ะแม่ดู
แล้วแล้วก็เป็นบ่อจะไปทำบ้านอยู่บ้านพักอะค่ะ
เออ แม่ดูอินแม่ดูอินกับตรงนี้เหมือนกันแบบตื่นเต้นกับการเห็นพัฒนาการการก่อสร้างเออ
อุ้ยแบบมีความสุขมาก
เออ
เราเป็นคนเราเป็นคนชาวไร่ชาวนาเวลาเวลาเราเห็นน้ำเต็มบ่อเต็มสระแล้วเรามีความสุขมาก
ค่ะ จุดเริ่มต้นในการที่จะไปทำตรงนี้แม่นึกยังไงถึงได้แบบอยากตั้งตรงนี้แม่
ก็ก็คือจริงๆอ่ะทำไว้ที่โคราชแล้ว
ค่ะ
แต่โคราชก็จะเป็นบ่อเป็นวิวอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นนาเป็นนากว้างๆแต่ก็จะมีสระน้ำมีอะไร
เออ
แต่ บังเอิญไป ไปเห็นที่ตรงนี้ที่ที่อุทัยก็เลยไปดู
ค่ะ
survey ดูแล้วมันชอบ
เออ
มันเหมือนจะมันเหมือนจะเป็นแบบ
ของเรา
ของเราด้วยแหละกำหนดมาด้วย ไม่ว่าจะเป็นเลขทางหลวงเลขโฉนดเลขอะไรมันคือเลขพ่อเราทั้งหมด
อ๋อ
แล้วเราก็ไปดูมาหลายแปลงมากเลยแต่แปลงเนี้ยเหมือนถูกกำหนดมา
อันนี้ก็คือตั้งใจจะสร้างบ้านที่นั่นด้วย
ใช่ใช่ค่ะก็จะเอา
หลาย หลายคนจะมองว่าแม่จะไปอยู่ตรงนั้นถาวรเลยไหมหรือ
ไม่ไม่ก็คือทำงานปกติแต่ตรงนั้นเป็นบ้านพักเวลา
เออ เออ
เวลาสมมติมีวันหยุดบ้างเราก็ได้กลับไปบ้านกรุงเทพก็อยู่นั่นแหละเวลาทำงานก็นั่นแหละค่ะ
ค่ะ ถ้ามันเสร็จสมบูรณ์แล้วมันจะเป็น feel ไหนครับบ้านสวนหรือว่า
มันจะเป็นเหมือน เหมือนอ่าฟาร์มฟาร์มของฝรั่งอ่ะ
อ๋อ
มันจะเป็นฟาร์มแบบเขาเรียก เป็นฟาร์มเนาะบ้านอ่า
จ้ะจ้ะ ก็เลี้ยงปลาเลี้ยงอะไรอย่าง
ใช่ค่ะก็ปล่อยปลาธรรมชาติอาจจะมี
เออ
มีไก่มีเป็ดเล็กๆน้อยๆแล้วก็มีควายที่ไปช่วยชีวิตเข้ามาไถ่
ค่ะ แต่ยังทำงานอยู่นะยังไม่แบบว่าไปวิถีตรงนู้นนะ
นะคะ ทำค่ะโอ้ เรื่องงานแม่สู้ตาย
<laughs>
แม่สู้ตายถ้าตราบใดคนยังจ้างแม่ก็ทำไป
ค่ะ
จ้าค่ะ
โอเค
ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ